สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ธรรมะคำสอนของหลวงพ่อฤรษรีลิงดำกับช่องเป้าหมายพระนิพพานจิตตังธรรมะคำสอนในวันนี้เรื่องการปฏิบัติเพื่อพระอนาคามีมัรคขอเชิญทุกท่านรับฟังกันได้เลยครับสำหรับวันบบนี้ เพื่อจะได้พูดถึงพระอนาคามีมัรตต่อไปเมื่อคืนนี้ได้พูดถึงพระอนาคามีมัรคก็เริ่มต้นได้นิดน้อยก็จบวันนี้ขอพูดต่อาำรับอนาคามีมัรค์นี้ก็มีอาการฝึกในการตัดการมฉันทา กับต<ส> <im sharing> ัดพยายามบัตหรือปฏิฆะเรี่อความโกรธความยิบาทรให้หมดสิ้นไปยิ่งการใดในรูมให้เข้าถึงการนาคามีผลหรือว่าการนาคามีมัคก็จําที่ต้องรวบรวมกาลังสมาธิจิตให้มีความแต่กล้ามีความทรงตัวมีความเข้มแข็งแต่ถ้าเราจะกล่าวกันว่า้าปฏิบัตมันการลําดับ ว่าจะถึงพระสีธาคามีอาน,นาสมาธิมันก็เริ่มเข้มแข็งแล้วเรือว่าเพราะว่าเราก็ปฏิบัติมัตตาบรนดับหมายถึงว่าการที่เป็นพระสีธาคามีได้นั้นก็ต้องระงับมันเท่าความโลภมันเท่าความโกรธมันเท่าความหลง นี่การมันเทาความโลภบเทาความโกรธบรเทาความหลงได้ก็ียกว่าความโลภความโกรธความหลงยังมีม ung, อยู ung, อย่แต่เรือน้อยเป็นทีนี่มาถึงพระอนาคามีตอนนี้ถ้ายังไม่ถึงอนาคามีผลยังไม่จบเริวาน,านาคามีมักแม้ว่าการเดินทางเข้าไปถึงพระอนาคามีผล ส่วนสสำคัญอันดับแรกเราจะต้องรวบรวมกาลังสมาธิให้หนักพวกกับอารมณ์ของสตินายานืิเริยสักนั่งแก่ทิ่เจญนาร่างกายเอืวอากายคตาเยีิยมสิที่เจญนาดูร่างกายประกอบด้วยการสามิตสองมีผมคนเล็บปันหนังเนื้อ จากไตไตปอดอุจระตแล้วว่าอาหารใหม่อาหาเก่าน้ำเลือดน้ำเหลียวน้ำหนองเส้อ่าน้ำลายเป็นต้นที่เจรนาดูตามความจริงในด้านสมถะภาวนาว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันสกปรกหรือมันสะอาด ไม่ใช่จะไปนั่งท่องกิสาโลมานะคาทันตาตะจูตะจูทันตานะคาลมากิสานี่กันเป็นตัวทําให้ติเป็นสมาธิเฉยๆใช่ไม่ใช่โกตะถ้ามานทายกองนี้กายธรตานุสติก็ดีเนียกว่านุสติถ้าหกถ้าท่าทิพย์การก็ดีถ้าสุกข์รรมฐายนั้นทิพย์การก็ดีเป็นกรรมฐานที่เจริญนะ ไม่ใช่มานั่งภาวนาเป็นลกแก้วแล้อกนองทำจิตให้ทรงอารมณ์ว่ามันมีสภาพเป็นอย่างนั้นตามความจริงค <c oughs> ำว่าทรงฌาในที่นี้ก็หมายความว่าเห็นว่าร่างกายทั้งหมดมันสกรปรกในความรู้สึกว่าสกรปรกนี้ห้มันทรงอยู่ตลอดเวลา ทั้งเวลาหลับตาที่เดินนาเวลาลืมตาเวลาเดินไปเดินมาทำอะไรอยู่ให้ติดมันจับอารมณ์นี้จนชินอารมณ์ไม่คารที่จกจิตเห็นจัตเห็นคนเห็นวัตถุไม่มีอะไรสวยเพราะทุกอย่างมันสุกปรกหมดหาสักไม่ได้ดอกไม้ที่ตรสร้างอยู่ในป่า ไม่ได้สวนมันมีความสีสวยสดงดงามแต่เขาไมใคร่ไม่รู้ว่ามันมีฝุ่นมีระอองแต่เพื่อนอยู่ด้วยเกาะอยู่ด้วยมันสกปรกคนในจัดมีสภาวะต่างๆเต็มไปความสกปรกตัวสกปรกนี้ไม่ต้องอธิบายมาก าะมันรู้อยู่แล้วถ้าเราไม่รู้มันก็ระยำเต็มทีไม่ใช่เรื่อโงงของไม่เห็นอยู่กับตัวของเราเองอะไรบ้างที่เราต้องชำระร่างมันอะไรบ้างที่เราเกลียดในร่างกายของเราที่มันอยู่ในร่างกายของเราเราทําไม่รู้ไม่เห็นแต่มันหลั่งไหลออกมาแล้วเราเกลียดที่อุจาระปัสสาวะน้ำลายเหิวตายเป็นต้น รือว่าน้าเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองถ้ามันหลั่งไหลออกมาเ้าริเกียดก็มันสกปรกนี่สภาพอย่างนี้เรามองเห็นชัดอยู่แล้วนอกจาก้องว่าจะเป็นจะเสียงว่าเราไม่สนใจจริงจะไม่เห็นว่ามันสกปรกคำว่าสนใจนี้ไม่ได้สนใจในกรณีพิเศษ สนใจให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงให้การแสวงหาของจริงนี้ไม่ต้องใช้ปัญญาเลยมากแค่ปัญญามมนก็ใช้ได้อุจาที่ถภัยมามืสะอาดทักสุขกก็รู้ปัจจาวาทีภัยมายมาสะอาดทุกสุก็รู้น้ำลายอยู่ในปากอมได้พุนุมามือไม่กล้าแตะสะอาดทุกสรกก็รู้ ร่างกายทั้งตัวใส่ร้ามามสาสาทั้งสกตกก็รู้ในเมื่อรู้แล้วแต่แกล้งทําเป็นไม่รู้หรือไม่สนใจมันก็เป็นนิสัยของสัตว์นาบายายคุงก็อะไรก็ไม่หมดทีเหล็กไม่หมดตัญหามีแต่ความทุ์ตลอดกาล ที่ในเรื่องที่จรณากายักตานุสติพกอาสุัสัญาถ้าสุพัญญาแล้วสุภกรรมฐานนี้มันคนเดียวกันถ้าสุพัญญาเราจำได้ว่ามันปกติตลอดเวลาทุกชิ้นทุกส่วนทุกตอวัรวงเซนของร่างกายไม่มีจุดไหนที่มีความสะอัด มันมีแต่ความตุกกระปลกสมมองอยู่ตลอดเวลาหาสุดะอาจจริงๆไม่ได้อันนี้มันเป็นเนื้อแท้ของร่างกายจริงๆนี่นั่งคิดนั่งพิจรารณาค่อ่วนพิจรารณาให้เห็นตามความจริงไม่ใช่ไปแกล้งเห็นใช้สัญญาความจำมันต้องจำจำได้ สภาะที่เป็นคนจะจำมีเยอะไม่ต้องไปนั่งหาไล่เบียมันมันเป็นของจริงนี่การเจริญการยกาะารนุรติการสุขสัญญาใะสุขกรรมฐานเขาเจริญแบบนี้แล้วขนาดใดที่ยังรู้สึกตัวอยู่เรามีความรู้สึกตามความจริงว่าทุกสิ่งของร่างกายและวัตถุทั้งหมดมันสุกตกรล ถ้าลมทรงอย่างนี้แล้วเห็นร่างกายเราสุกศกร่างกายคนอื่นสุกศกร่างกายสุกศกสัตว์สุกศกว่าถุธาตาุต่างๆในโลกไม่มีอะไรสะอาดสุกศกทั้งหมดเราหน่าคิดว่าอะไรมั่สะอาดบอกเพื่อย่างนีมีอะไรบ้างที่มันาสสะอาดที่ไม่ต้องชำระล้ลางเช็ดล้างห่อนมีไหม มันไม่ม <mini> ีมันมีแต่สิ่งสกปรกทั้งหมดที่เราต้องการความสะอาดเราต้องการความสกปรกที่เรามีความนักเรามีความปรารถนาเรามีความต้องการเนี้ยแท้จริงๆเราต้องการขอาสะอาดไม่ต้องการของสกปรกแต่ถ้าว่าเราเอาข้อควาสกปรกเข้าเราต้องการไหม ถ้าอารมณ์จิตของเราต้องการก็เป็นนามมาเสนหน่อยได้ไหมลนะ่ะว่าเองอยากเป็นสัตว์นรกหรือ,อยังไงนี่อยากเป็นเปรตไม่อยากเป็นอ,ส,อสูรกายไม่อยากเป็นสัตว์ปีศาจเพราะว่าอารมณ์อย่างนี้ไม่ใช่อารมณ์ของพระเรียเจา้าเป็นอารมณ์ของสัตว์ในอบภูมิ มีสัญญาจำได้มีความจำแต่ว่าไม่สร้างความจำให้เกิดมีตาทำเหมือนว่าไม่มีตามีหูทำเหมือนว่าไม่มีหูมีจิตสำหรับจะคิดจะ่จำมันก็ไม่รู้จักคิดไม่รู้จักจำอาการอย่างนี้มันไม่ใช่อาการของคนหรือว่าม่ใช่อาการของเทวดาหรือผมหรือว่าไม่ใช่อาการของพระเรียาว มันเป็นอารมณ์หรือว่าเป็นอายการของสัตว์นรกรลกเปรตจ้าสิบก,า,กา,า,ายสติเลชันถามใจไันว่าพอใจที่จะลงนรกไหมที่ยังมัวเมาอยู่ในโลกกายของคนในสัตว์ความมัวเมาอย่างนี้มันเป็นตัณหาเป็นปัจจัยเกิดความทุกข์เป็นปัจจัยเกิดปานทาย,ายความยิดมันถือมัน เมื่อยึดม in ั er choose, shock, ves, ่นท่มันมาแรงกายเป็นเราเป็นของเราของสุกเห็นว่าสุขดของไม่สวยเห็นว่าสวยของที่มีสภาพที่สดโสมเป็นปกติมองไม่มองเห็นต่างความเป็นจริงที่มันมันทรงตัวในการอย่างนี้มันเป็นสภาวะของจิตที่จะต้องตกไปในไายภูมิเพราะว่าไม่มีความผ่องใสของจิต ถ้าหลงอยู่ในรูปอย่างนี้ของเลวเห็นว่าเป็นของดีของสกปรกเห็นว่าป็นของสะอ,อสะาดจิตไม่ก็เศร้าหมองจิตเศร้าหมองไปไหนพระพุทธเจ้ากล่าวว่าจิตเทสังทิเททุกข์กิริตังขาเมื่อลมจิตเศร้าหมองตายแล้วก็กลายปอบายภูมกทำไมจึงว่าเศร้าหมองเพราะว่าเราคิดว่ามันดี เวลาใหม่ๆม,มันก็ผ่องใสสดสวยงางามแต่ว่าทั้งๆที่มันผ่องใสนี่นั่นแหละมันก็เป็นอาการสกปรกอยู่ตลอดเวลาหาอะไรดีไม่ได้แต่เราไม่มองที่ไม่ใช้ปรรัญญาพิจเจรณาใสาอะไรเป็นสำคันความโง่ไม่ใช่งโง่อย่างเดียวบ้าด้วย พราะว่าคนโง่มันก็มีคอยใช้ปัญญาก็พอมีปัญญาเป็นเครื่องคิดจะมีปัญญาเป็นทางจับคนโง่นี่มันไม่โง่ทั้งหมดมันโง่จะบางอย่างเท่านั้นแต่จริงที่ทลับที่ความละเอียดคนโง่อาจจะคิดไม่ถึงแล้วร่างกายของคนเราสกปรกมันเป็นของไม่อยากเป็คนโง่จะมองมองไม่เห็นมองเห็นได้นะตะตะตะ่าสกปรก แล้วติดใจว่ามันสะอาดที่ไม่ใช่โงอเนโง่เป็นคนบ้าพล้วว่าไอ้ของต้องะบอกว่าสะอาดแต่นคนโง่เขาไม่โกรธคนบ้าเท่านั้นถึงจะโกรธถ้าเราเรามีความบ้าไรสติสัพจัญญาไม่มองหาตามความเป็นจริงเราก็จงถามมันว่าไปไหนใจมันเศร้าหมองมันก็ยอมยิบทือ เวลามันสุดทรงก็้มาจริงเราเสียดายเสียใจเวลาจะพังจะสลายตัวเราเสียดายเสียใจไม่อยากต่างสลายตัวในกฎธรรมดาของร่างกายมันมีความเกิดเ,เป็นเรื่องส่วนมีความแปรปลวนมีธรรมดามีการสลายตัวเป็นอันดสุดนี่มันเป็นเรื่องธรรมดาของร่างกายแต่คนบ้าเนี่ยมีความทานยิมันร่างกายมันจะต้องเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ตลอดเวลา จะต้องมีความเป,ปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาจะต้องมีการสุดสมจะต้องสะอาดตลอดเวลาแต่ความจริงมันสกปรกนี่มันจะทรงตัวได้ไหมมันก็ทรงไม่ได้มันขึ้นไปหาความเสี่ยมพราเสี่ยมกลับแก่ขึ้นมาเกิดไมเสียงบายใจนี่เราไม่ต้องการให้มันเป็นอย่างนี้สมนุสเกินไป โดยกุญงานหูฝ so, ่าตาฟางกำลังไม่ดีความจำเสื่อมเนือดร้อนเพราะไม่ยอมรับรักษาดว่ามันจะแก่นักข้านักข้ามันแก่นานๆข้าวอาการชีวิเกิดขึ้นเอาแก่ไม่เป็นไรคอยจะให้ตายก็แล้วกันนี่ยังจะทวงต่ออีกร่างกายมันจะทวงได้ไหมก็รรมันได้มันจะต้องตายแล้วทำไมจะไปห้ามมัน ้ามมันก็ห้ามไม่ได้นี่คนดีแล้วก็คนโง่เขาไม่คิดอย่างเนี้คนดีคิดแบบนี้คนบ้าเท่านั้นบ้ากิเลสบ้าทัณหาบ้าอุตารสุขบ้าทานบ้ากุศลคือบ้าทําในความที่ไม่ดีเอากุศลหรือว่าคิดในสิ่งที่ไม่ดีไม่ตรงตามความเป็นจริงนี่พูดแบบนี้ก็พูดแบบว่าพระวิจเจ้าของอัตนาโจทยตัณน์นั่ง จึงกล่าวโทษโจทย์ความทั่วของตัวไว้เสมอที่จำไช้ไหมนะอย่าให้มีอะไรเป็นภารกีกอี่พูกกันทั้งปีในภาสิบทนี้มองแต่ตัวไม่ต้องมองชาวบ้านไอ้รู้กฎรู้ระเบียว่าเราเป็นอะไรเราเป็นสวรรค์เราผู้สงบ การจุนการมันก็ไม่ใช่สมณะิเราเป็นเป็นสัพนาบาเยตุเราเป็นพระแปลผู้กุศลจิดเร็ววาจาเร็วใจเร็วมันก็ไม่จุตพระเป็นสัพนาบาในโรกนองตอนนี้สติสัมปชัญญายาของเรามีพิจารณาหาความจริงว่าอ้นี่มันร่างกายมันอันสุขตกเป็นสมถะ พอคิดว่านอกจากจะสุกสนกแล้วมันไม่มีการสรงตัวถ้าเป็นคนก็เลี้ยงไม่ได้เลี้ยงมันไม่เชีง่งเอาอ,อกเอาใจมันทุกอย่างมันต,ต,ต้องการเทียว,ต,ต,วต้องการเค็มต้องการหวานต้องการเย็นต้องการอุ่นต้องการเครื่องแต่กายสวยสดสดงามหาให้มันทุกอย่างอยากจะอยู่บ้านแบบไหนจะนอนแบบไหนจะกินแบบไหน บริหารกายแบบไหนให้มันตัวอย่างขอไม่ให้มันแก่ขอแม่ให้มันตายขอไม่ให้มันป่วยมันยอมรับสักทีไหมมันเชื่อเราหรือเปล่าเราเปล่าไม่มีอะไรที่มันจะเชื่อเรานี่เป็นนาำว่าว่าอร่างกายที่มันมันเป็นเพื่อนอิรักของเราเราก็คบก็นได้ตจงเลยคบมานานแล้ว อันนี้ท่าร่างกายนี้แหละเราควรจะพุกมันต่อไปไหมมันมีอะไรบ้างในสภาในคุณสมบัติหรือว่าสภาวะคโมันหนึ่งเห็นว่าสกปรกเป็นปกติสองเป็นปัจจัยแห่งความทุกข์ทุกตัวไหนทุกว่าต้องเรียงนตลอเวลา สามเลี้ยงแล้วมันก็ไม่จำให้มันทรงตัวมันก็ไม่ส่งตัวมันมีการสลายตัวไปนในที่สุดนี้พิจารณาหาความตกตกจงก็ตทั้งเกิดนิพพายายนต้องทำให้ถึงนะไม่ใช่จะมานั่งฟังเฉย คำวันนี้ปิอาญาในมีความเบื่อหน่ายเห็นร่างกายสกปกร่างกายเราร่างกายไรคของอินเหมือนกันหมดยาวตาไปติดที่เครื่องอากคอนยาวตาไปติดที่แค่ผิวหนังตามองไปเจออางคเครื่องประดับอ้าก่อนแล้สบายด้วยถ้าผิวหนังใจนึกล้วงอาไปภายในของร่างกาย มองก็ไปหาความจริว่ามันสะอาดหรืส่งตกไปเห็นคนเห็นสัตว์ในแบบนี้แล้วก็นึกถึงตัวเองด้วยมันมีสภาพยป็นไงเมื่อจิตใจตรงเห็นเห็นว่ามันมีสภาพกเป็นณปกติเห็นคนเหมือนกับสงฆ์จาระคือดรีนี่ไม่ต้องมีอารมณ์อย่างนี้เป็นปกติไม่ใช่เป็นั่งภาวนากันนั่งพิจารณา กินอยู่ยืนอยู่เดินอยู่ทำงานอยู่มีความรู้สึกอย่างนี้เป็นปกติไม่ใช่แตเ,เวลานั่งหลับตานั่งหลับตาในีชารมปกติมันไม่ตรงตามนี้เหลับตามันก็ไม่ได้นะหลับทรงเดชแต่เดี๋ยวคิดนอนคิดนี่พลาดไปหมดมันจะเรื่สร้างความยุ่งสร้างความเดือดร้อนนี่ชาดีันเสียหมดคิดอย่างานี้งหมด ก็คุมกำลังใจที้ตัวเองทั้งหมดมันไม่ต้องไปบอกไม่ต้องไปสอนอะไรกันมันมีแต่คนดีทั้งหมดไอ้ที่เลวจนแสดงว่าไม่มีไม่มีทิสัยความความเป็นคนมันมีทิสัยินัาสนรถุือประจำนี่เมื่อคิดถึงตุดนี้แล้วแล้ว็นนำไปพัฒนาอย่างตัวตรงาคเก็ไม่ใช้ ว่าความอยากมีร่างกายเราอยากได้ร่างกายของคนอื่นมากระทับประทอ,องการทะลุทะลอมร่างกายนี้มันเป็นปัจจัยของความสุขก็เป็นปัจจัยของความทุกข์มันุกกับโกด้วยมันทุกข์ด้วยหันก็ไปจับสกายเตกายสกายเตะจิตตัวนี้ต่้งพวกเ,เลย ทัานสมถะ็จท้สสนาทุกครันงบอกแล้วนี่ว่าพารนากขามีต้องมีอธิจิตสิกขาที่จิตสิกขาคืออารมณ์เป็นฌานทรงอารมณ์เห็นสภาวะอย่างนี้ตามความเป็นอยู่จริงอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่เวลานั่งหลับตาถ้าเวลานั่งหลับตาไม่ได้ผลอะไรทรงจิตูิว่าร่กายคนและสัตว์ชุกโกรกเห็นตามความเป็นจริงไม่ถึงนิสสงเด็ก แล้วก anyway, right? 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 ็มาเจนนาตามสราวะของศาสนาญาณเมร่างกายเราก็ดีร่างกายคนอื่นดีมักสุกๆน้ารังเกียดรังเกียดจะไม่เสียน่าเกลียนไม่เกี่ยวกั่จริงอารมณ์กามาฉันทะปุกกดลงไปเรื่อยหก็สมถะภาวนาเมือนายไม่มีความรู้สึกรักใค่เกลแต่ระวังตัวนี้มันยังไม่ถึงขั้น สปนโกลไม่ได้ตังนี้ก็เระหาประหารเรื่องนั้ค้นจะนาใหญ่คือการสกาเยืิอติดตัวเราร่างกายนี้นอกจากสุกโกแล้วมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในมันมันไม่มีในเรามันเป็นเพียงธาตุสีธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟที่แสลงสุกโกแล้วไม่มีการทรงตัว มันมีการเกิดขึ้นในเบื้องต้นเรื่องมีความเสี่ยงในตรงกลางมีการสลายตัวเป็นสุด้มันเป็นปัจจัยของความทุกข์ทุกอย่างไม่ได้เคยลองความสุขมาให้ใจเราเลยเมื่อมีร่างกายทั้งแต่เกิดถึงวันตายหาความสุขอย่างวินาทีไม่ได้มันสร้างสรรค์แต่ความทุกข์ตลอดเวลาดังนั้นรับกันในวันนี้เป็นต้นไปเราจะไม่ต้องการร่างกายแบบนี้อีก จะไม่งัวเมาร่างกายอย่างนี้ต่อไปอาการใดๆที่เพิ่งเกิดขึ้นกับร่างกายเราถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมาดาเราจะไม่ทําจิตหวัดวันจะกอารมณ์ใ,ใดๆทั้งหมดที่เพิ่งเกิอขอดข้กับร่างกายเึือมากระทบอารมณ์ใ,ใจ้วยไม่ไปตามสภาพเปรียบวยร,รักษาพื่อการมันเทาเวทนามันหายก็หายมันจะตายก็ช่างมันนเรื่องของมัน นี่เป็นว่าถ้าจิตสมาการอย่างนี้ได้มันจะแก่ก็ช่างมันจะป่วยก็ช่างมันจะตายก็ช่างมันจะเป็นลมเป็นแล้งมันยากินก็กินมันมียากินก็นอนมันไม่ใช้สาไม่สนใจกับมันอีกอย่างนี้ท่าเรียกว่าสังขารปิดขาญาณแล้วทรงอย่างนี้ให้ได้ดึกขาด โดยไม่มีการยำเลิกกลับมาพอจใจในรูปสมนพังของเราทั้งเขาต่อไปอย่างนี้เทลิว่าถ้าน,นาคามีมรรคเบื้อตอนยังไม่หมดมรรคเป็นถ้าน,นาคามีมรรคเบื่อตอนคือตัดกรรมฉันทะได้ด้วยการอย่างนี้อีอย่างนี้ที่ผู้เปยแล้วจะไปวางทิ้งนะกันเะพผู้แอปฏิบัติกันจะไปรุ่มรา่างเขาจะลุ่มรา่างเขามันจะไม่มีโทษในปัจจุบัน อาวียจีมีที่เป็นที่ไปสำหรับเราอาาต่อที่นี่ไปขอทุกท่านสั้งกายให้ตรงดำารงจิตให้มัม่กาหนดรู้ลงใไม่ใจเข้าออกใช้คำรบรรนาและพิจารณาตามปิญาสายถึงกว่าจะดีนยนสองญานบอกบเวลา